เวลไม่ถึงอย่าทะลึ่งทำแบบพี่
นี่
แม่จ๋าเมารถโอ้โห
เฮ้ย
ไหนพี่บอกว่ามามาปกติ
สวัสดีครับ
อย่าพึ่งพี่ชายผม
วันนี้เรามาอยู่ไหนกัน
อยู่ตอนนี้อยู่มสองประตูสี่อยู่เลย
อยู่มรสมรสี่ประตูสองมรสองประตูสี่
มอเตอร์สี่ประตูสอง
แฮ่
นั่นน่ะโอเคครับวันนี้ก็จะไปนี่เนาะขี่รถเล่นวันนี้เอาเอาสองห้าศูนย์กับสามร้อยตัวแรงไปหวดกับสามล้อ
เออเวฟปีศาจ
เวฟปีศาจที่เขาว่าแรงๆสุดในอะไรนะ
แรงที่สุดในด่านคุณทศ
ด่านขุนทด สักเท่าไหร่วะฮะ
เป็นไงพี่รอบที่แล้วเป็นไงพี่
โดนดิ
โอ้โห
เออ
นี่แก้แค้นวันนี้แก้แค้น
อย่าให้พูดอย่าให้พูด
อย่าให้พูดเดี๋ยววันนี้นี่มาแล้วเดี๋ยวเจอ
ผมมาล้างแค้นพี่ผมมาล้างตา
วัยรุ่นเมกามาเอง
อืมไปรุ่นอเมริกามา
ก็เดี๋ยวเดินทางขอเวลาเดินทางสักชั่วโมงนึง
เดี๋ยวไปเจอกันที่ด่านขุนทดเลยนะครับขอเวลาเดินทางก่อนนะทุกคนไป
ได้ แต่ไปครับจุกู สวัสดีครับพี่โอ้ยโทษทีด้วยพี่ด้วยมาช้าเด้อ
ไม่ไหวทุ่มเลยได้เหรอ
เออ เออพี่ไปตั้งพักตรงไหนไปถ่ายมีอะไรถ่ายไม่ได้ไหมตรงนั้น
ตรงที่ไปเล่นความเมื่อวานนี่ดิเราจะได้
นะเออ
งอหน่อยเดียวว่าจะดัดใช้ใหม่อยู่
โอ้ไม่เอ้า
ไม่เหนียวเดียวแล้วแบบนี้
งอแค่นี้
มันงอตอนขวบไหมพี่
เผาแท้แล้วเนี่ยเอ๊ะเงาตัวงอตอนดิฟดิฟปุ๊บแล้วทีนี้โชคมันนิ่มโพดวานใส่โชคไปสามตัวหัวแม่งทิ่มลงเลย
ครับ เออ
ปังโดดหนีอย่างเดียวเลยแต่ไม่อย่าไปห่วงรถครับทิ้งรถอย่างเดียว
จริงว่ะพี่ไม่งั้นเจ็บตัวเลยนะ
ใช่
ใช่ถ้าเองห่วงรถเนี่ยยังไงก็เจ็บตัวแน่นอน ถ้าเองไม่ห่วงรถอะเวลาเป็นอะไรปุ๊บทิ้งรถอย่างเดียว
โอ้โอ้ต้องใหญ่หมดพี่
เอาเรื่องเอาใช้แบบ
เออเจอใจว่ะเออดูมดกินนี่
เออ
กระเป๋าเดิน
โอ้ยเดี๋ยว
ผมรู้แล้วล่ะทำไมเขาเรียกพี่ช่างจังไร
เอาเรื่องเอาใช้
มันต้องเลือกอ่ะรองเท้าเพื่อนป่ะ รองเท้าซื้อมาใหม่ไม่มีน่ะ
พี่หัวพี่พี่แบงค์
ฮะ แม่รองเท้าดีโอคู่สี่แสนน่ะ
รู้จักเจ้าของร้าน
เหลือสี่ร้อยห้าสิบ
อ่าโอเค
ลดอีกสองคู่เหลือเอยเป็นแปดร้อยเหลือคู่ละสี่ร้อย
พร้อมกันหรือเปล่า
ซื้อพร้อมกันเลย
คือพร้อมกัน
อ่าได้
ใช่
แคนที่แคนเนี่ยนะของคู่เขาละ
นี่
โอ้โห
พี่ขอโทษพี่
คอนเทนต์ใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยลืมลืม
ก็เล่นนะ
ลืมคาเกียร์ เฮียเอ้ยกำคาร์ดมืดเลยโอ้โหเฮีย
โอ้โหดีแล้วแม่งโอ้โหพอดีอะ
เฮ้ยเป็นไรไหม
ไม่เป็นพี่
เดี๋ยว
ลืมไปเรื่องได้ไม่แข็งจริงนี่ ความแล้วนะ
ไปลุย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 
ลุย
วู้ฮู้
ไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซี อาร์ เอฟ กับ ซี อาร์ เอฟ เถอะ
ไม่น่า
ไม่น่ารอด ขับรถแบบดิจิตอล
ขับรถแบบดิจิตอล
นี่คืออะไรเนี่ยช่าง นี่คืออะไรครับ
งานเดินเงินดี
งานเดินงานเดินเงินดี
งานเดินเงินดี
ถือว่าเป็นที่ธรรมชาติหนึ่งครับมีวัวมีควายอะไรเยอะเลย แล้วจะมาดูว่าเราจะทำอะไรกันบ้างวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหมดแรงเลย
ขาอ่อน
หมดแรงเฉยโดนไหนนี่พี่นี่ได้อยู่นะ ต่อไปจะเป็นการขี่ไล่นะครับ ไล่ให้ทันนะครับอันนี้อันนี้เป็นวัยรุ่นเมกาฝึกหัดต้องไล่ทันใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยด้วยครับ เออเออเออ ไปดิไปดิไปดิ แรงหน่อยแรงหน่อยแรงหน่อยเออ ไปเลย โอ้ ไปเลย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  โอ้ แม่งแรงจริงว่ะ โอ้ยโดดเลยโดดเลย เย้ เฮ้ยไป เฮ้ยโชว์อะไรวะโชว์อะไรวะ เอารัดดิครับรัดดิครับรัดครับ โอ้ยเหี้ย โว้ย เหี้ยไอ้ฝุ่นนี่ โว้ย โอ้โอ้ เออเออเออ
ชิบหาย
อุ้ยหนามไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยดูหนาม
ไอ้น้ำน้ำ
อุ้ยหนามตีดิ
เหี้ยไปได้ไงวะ
ไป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 
เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยแก้ว
โอ้ยไอ้โดนหนาม
ช่วยผมด้วย
พี่โจ๊กเอาน้ำมาดิโจ๊ก
โอ้ย
แกน้ำมาก่อน
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยหนามจริง
ช่วยกูด้วย
อุ้ยหนามหนาม ไอ้แป๊กเอาหนึ่งหนามหน่อยให้น้องเนี่ย เชี่ยเอ้ย โอ้
ไอ้ เหี้ยกู ไอ้
ไอ้เหี้ยนิ้วแตกไปเลย โอ้ยเหี้ยแม่งหนามตำเออไปไปเอาเอาเอา อุ้ยแม่งได้เลือดจริงว่ะด้วยเหี้ยเอ้ย
พี่ก็ไปได้ชิวๆแล้วมันไม่เกี่ยวพี่
พี่ไม่ขอไปฟุ่มเลยเนาะ ชิบหายเลยน่ะ อุ้ยยางนี่มันลื่นจัดเลยเนาะทางนี้เนาะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ ไม่ไหวว่ะ
โยกเบาเบา
แม่งเป็นฝุ่นด้วยเนาะ มันเป็นฝุ่นด้วยอ่ะ
ไปก่อนไปก่อน
มองไม่เห็นเลยไปไปไป เออยืนยืนยืนตรงหลัง เออ เออดูท่าดูท่าเออ เออ เฮ้ยไม่เสียนว่ะเฮ้ยเสียนว่ะเฮ้ยเสียน เฮ้ยกลัวล่มว่ะเออเป็นไร เฮ้ย
ทำไปเหี้ย
เฮ้ยขาลุดเลยขาลุดเลย แม่งป่าเด้อไอ้เหี้ย โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
เรื่องของเรื่องทางนี้ไม่ยังไม่เคยขับเข้าไปเลยสักที
นี่สาย
ไม่เคยเข้าไปเลยทางนี้น่ะ
สายดูดอ่ะ
เสียการเราเสียการนี้กะ
เฮ้ยด่าเว้ยด่าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยด่าเว้ย
เอาอีกแล้ว อุ้ยไปดูไปการใส่ลูก
เต็มก๊กหู เต็มก๊กหู
วัยรุ่นเมกา ไอ้ท่านเหมือนเองพาน้องกันมารอซื้อว่ะ
ไอ้เหี้ยต้นไม้ตั้งแต่ต้นไม้กี่คนละไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยพี่
ตอนคุยบอก
ไหนพี่บอกว่าพาผมมาปกติ
มารีวิวรถรีวิวรถ
ผมดูยังดูยัง ไม่เตรียมไม่อะไร ไม่มีตะคริป
เรื่องนี้แบบยังมันรายการเหี้ย
เจ็บที่ผาย ไอ้เหี้ยเจ็บอันนี้ไม่เจ็บความไม่เจ็บกูเจ็บตรงกูหู
เออ ไอ้เหี้ยไปโดนเตะก็หูอ่ะไอ้น่าช่างกระเด็นโอ้โห
เหี้ยหม้อสลบเว้ย
ซัดกันเอง
พี่พี่พี่โทษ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 
ไอ้เหี้ยล่าสุดซัดกันเอง
ใครวะ
พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจคิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้
ไอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้ตีสลอกเลย
เฮ้ย
เกี่ยวเกี่ยวตุ้มหมูสลอกเลย โอ้ย โอ้โหเหี้ยตุ้มหูขาดไหมน่ะ หูขาดไหมโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยอู้แต่หนาเปื้อนดินมากเลยนะ
โอ้ยยัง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 อยู่ยังอยู่ หมอโอ้โห
โอ้
เฮ้ยแม่งลืมเอาแบตมาอีก
ดีนะพี่เปื้อนดินใหญ่เปื้อนเลือดเลย
เออ
โอ้พาสามสิบวีมาเชือด
โอ้
แม่งเชือดจริง
เชื่อเชื่อตัวเองด้วยนะ
เชือด
ไม่มีสคริปต์สคริปต์คุยกันแค่ยกล้อหน่อยเดียวที่เหลือนั่นซด
ใช่ มาตอนนี้เอาเดี๋ยวตอนนี้จะเป็นคอนเทนต์ จะมาสอนน้องๆขี่สามล้อกันลองได้ขอลองได้ไหมกระเทยมาแล้วเนาะต้องลองเนาะโอเคพี่อ่าเดี๋ยวพี่พี่พี่ต้องเริ่มสอนเลยว่ามันต้องคันเร่งประมาณไหนคุมอะไรยังไง
ถ้าคันเร่งนี่แล้วแต่ใจชอบเลย จะยกล้อหรือยังไง
โอ้จะยกล้อเบรกก็เบรกตามตาม feel เลย
ใช่เบรกก็เบรกตาม feel เลยก็คือถ้าเกิดอย่างเวลายังจะ drift น่ะ
อืม
ไม่ต้องใช้เบรกหักแฮนด์สุดเลย
หักขวา
หักขวาต้อง drift ขวานะถ้า drift ซ้ายไม่ได้ความ
drift ใส่ความ
ไหลต้องเสีย
อ๋ออะไรต้องเงี้ยไหม
ไหลต้องเสีย
ใช่อะไรต้องเสีย
อ่า
ต้องยกล้อ
ไอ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 นี่ทรงนี่คือว่าลองดูเอาขอหนึ่งรอบขับมาแล้วหักขวาสุดไม่ต้องเบรกเราไปดูกันทางหน้าเออนี่ก็ได้เนาะ
นี่ก็ได้นี่นี่ก็ได้นี่ร้านนี่แหละ
นี่นี่ นี่ไหลมาแล้วก็หักขวา เออเอาไหลไปไหลไป
มันต้องแรงกว่านี้
แรงแรงกว่านี้แรงแรงกว่านี้
มันต้องแรงกว่านี้
ซัดซัดมาแรงกว่านี้เออคือเอาไปไหนเออกับรถดิ
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งคนไม่เคยขับแม่งขับยากนะ
เออ วิผมว่ามันไม่เคยนั่นน่ะ
ตัดมาแล้วหักขวาเลย
โน่คุณคิวต่อไปดูดูตัวอย่างไว้นะครับ
ครับพี่ผมกำลังศึกษาอยู่
ถ้าขึ้นสามคนเนี่ยยังไงก็ขวมอย่างเมื่อกี้นี่แหละ
โอ้เออมันจะเป็นแนวเดิมไหมเนาะ
ใช่ถ้าขึ้นสามคนถ้าสองคนกล้าแซงอ่ะไม่ขวมมันเลี่ยงกันเร่งเบาๆให้มันหมุนโดนัทได้
เออ เดี๋ยว มาเลยซัดมาแล้วเป็นแล้วขวาเออ แล้วขวาเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อีนิวโนอีโตกิโอยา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 ยโย
เออ โอเคอันนี้ step แรก อ่ามามาดูคนต่อไปครับ
เวลาดีมาปุ๊บน่ะตัวต้องยุงหลัง
อ๋อเวลา
ไม่งั้นมันจะไม่งั้นหัวมันจะทิ่ม
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ล้อลอยเพราะว่าตัวอยู่ข้างหน้า
เออเออเออ อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนอันนี้อันนี้คือท่า drift เดี๋ยวมีท่ายกล้ออีกเอาเอาคุณโน่เออคุณโน่ลองต่ออ๋อต้องมีโดนัทดิกสุดท้าย
เทคนิค
ใช่มีโดนัทอีก
ขอวันนี้วันนี้ขอสาม step เพราะวันนี้เวลาไม่พอ
ใช่ ใช่เวลาไม่พอก็
เอาได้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 
นัดกันเที่ยงอะเนาะมาสี่โมงเย็น
เออผมเห็นมีคนใต้ เอฟ ซี บี เนาะเขาขับสามล้ออยู่เหมือนพี่นะ
ตอนแรกๆเนี่ยเขาก็ทำเหมือนกันนี่แหละ
โอ้
ตอนนี้เขาเขาเชิงท่อ
ครับ
มันมีเกียร์ว่างดูอยู่นะถ้าขึ้นไฟเขียวเกียร์ว่าง
มานี่เลยมานี่เลยเออ หักขวา ขวาขวาเฮ้ยขวาซ้าย
หักขวามาเร็วแล้วหักเลย
เมื่อกี้มันซ้ายเออหักขวาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ
ดีสามเก้ามาเยือนอีกแล้ว
ใช่ครับพานี่ไปรุ่นพาไปรุ่นอเมริกาเออเออ
เหี้ยแม่งเหมือนคนเมาครับรถว่ะ เหี้ยแม่งเหมือนคนเมาครับรถว่ะ
เป็นไงครับ
อาจารย์จะสอน
เออ
ผมไม่น่าเติมมันเลยพี่
นะ
เหมือนจะเหลืองว่ะ
มันเหวี่ยงไง
เหมือนจะเหลืองว่ะ
เฮ้ยมาก่อนมาก่อนลุยหนาเหลืองจริงว่ะลุยหนาเหลืองจริงว่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเหมือนจะ yellow ว่ะ
เออเออ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยพี่ผมขออีกทางหนึ่งขับมาแล้วกระโดดกระโดดลง step step สองขับมาแล้วกระโดดลง โอ้นี่เป็น step เฮ้ยพี่พี่พี่ เฮ้ยพี่สงสารมันบ้างพี่ เออ เอางี้แล้วนี่
อึดทนนาน ขับรถเป็นที่ตอน
โอ้โห
เปิดภูเขาเผากระท่อม
เฮ้ยวิบากทำไม่ได้อย่างงี้นะ
พีเอฟทำได้เปล่า
อุ้ย
พีเอฟทำได้เปล่า
ซี อาร์ เอฟ ทำได้เปล่า
หัวเปล่าพีเอฟทำได้เปล่า
เฮ้ยแฟงต้องลองว่ะ เอาครับอันนี้อันนี้ผ่านไปสอง step ตอนนี้เดี๋ยว เหลือ step โดนัท
ใช่
เออโดนัทนี่ทำยากไหมมันต้องเริ่มยังไงโดนัท
ขั้นแรกเลยไข่กับแป้งแล้วก็ขยำขยำขยำรวมกัน
ไข่กระแป้งแล้วก็ไปทอดน้ำมันตรงนี้บ้า คนละโดนัทพี่
ขั้นแรกคือต้องคันเร่งต้องประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยืนโน้มตัวไปข้างหน้า
ยืนตัวแบงหน้าทางขวาหรือซ้ายครับ
ใช่ หักขวาใช่
ขาขวา จะเป็นโดนัทธรรมชาติเลย
ใช่เลยแล้วก็ต้องโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วมันจะหมุนของมันเอง
อ่าผมขอเอาเอาลองดูก่อน
อ่าให้อาจารย์โชว์ให้ดูก่อนหนึ่ง
อาจารย์ให้
ใช่ครับ
ที
เนี่ย
แล้วพี่เรียบๆไปพี่
มันไม่เรียบว่ะ ใช่อันนี้โดนัทคนเดียวนะโดนัทสองคนก็ได้นะ
อย่าบอกว่าสองคนได้
สองคนได้
อ้าวลองขึ้นไปเลยครับ
แม่จ๋าแม่จ๋าเอาแม่จ๋าเอ้ยต้องแม่จ๋าว่ะมาเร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 าเลยแม่จ๋าแม่จ๋านี่นี่
แม่จ๋าแม่จ๋า
แม่จ๋าอยู่อยู่กล้องได้ยังไง
เออ เออกลัวเหี้ยอะไรล่ะ
อ๋อได้เลย เบอร์ไทยแตกเลยรอบนี้
อุ้ยไปแล้ว
โอ้
โอ้พี่ถ้าเมื่อกี้ผมขอลากไปด้วยไหมผมนั่งเบาะหลังก็เอาขาลากไปอะ มันหนักเกิน
เดี๋ยวผมนั่งเอฟไปหาเอาล้อใหม่ล้อใหม่ได้ได้
พี่ครั้งแรกมันต้องมี
ใช่ครั้ง
คนเราต้องมีพลาดพี่เคยได้ยินไหม
มันต้องมี
Round two. Fight.
เออเออมา
ยังดู
อยากอยากเห็นรถพ่วงบินได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ดูไว้นะครับเด็กๆน้องๆหนูๆ
ไม่ควรเลียนแบบครับ
เออมันมันมันไม่ดีนะครับมันต้องชำนาญจริงนะ
เวลไม่ถึงอย่าทะลึ่งทำแบบพี่
เออเออ
เราตายเลย
รถมันไปไม่ไกล
โอ้ไปไปไม่ไกล
ชอบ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 
มีแค่ชื่อแล้วกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่จ๋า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 แม่กันนี่เดี๋ยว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 แม่จ๋าอะไรแม่จ๋าก็ของกูไอ้สามล้อนี่ก็ของพี่ต้อมเขาชีวิตมึงมีอะไรที่เป็นของมึงมั่งวะ
เฮ้ยเป็นรุ่นเมกาเอง
ฮะหนีก็มาดูมาโชว์ของจริงเขาหน่อยดิ
ผมไม่รุ่นเมกานะครับพี่เฮ้ยมันเรารุ่นเมกา
มากับพี่มึงไปรับผมมากันไหนก็ไม่รู้นี่มั่วจริงๆมั่วว่ะ
เนี่ยเห็นไหมรถก็ไม่ใช่รถเจ้าของรถคาเกียร์ยี่โอ้ตายเลย
รถ แม่มึงขโมยมาชัดๆยืมเข้ามาแล้วนี่แม่จ๋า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 
ได้เนาะไปไปด้วยไปด้วยกันไปไปไปพี่โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษเลิกเลิก
Final round. Fight.
จับไม่แน่นเนี่ยไอ้นี่ไม่ยอมลงเลยอะ
หนาแม่งเบื่อตลอดเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเผาเย็นก็ไม่รอดว่ะ
เนี่ย เออเอียงว่ะ
เผาเย็นก็ไม่รอดต้องแต่เจอเผาแดดแล้ว
เขาได้มือกินเจ็ดเลย
ใช่แขนใหญ่ต้องไป ไอ้เหี้ยถึงก็อ้วกแตก
อุ้ยอ้วกแตกอุ้ยอุ้ยอ้วกแตกอ้วกแตกเลยว่ะ
เอาลูก
แม่จ๋าเมารถโอ้ย
เอาเดี๋ยว
ไม่ขาดเขาหน่อยอ่ะพี่ชอบเพิ่น
ชอบเพิ่นเลย
ไม่ห้ามกูด้วยว่ะคลิปนี้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็มาขำๆกันพี่
ขำๆ
อาจจะมาช้าไปหน่อย
ไม่หน่อยนะ
ไม่หน่อย
เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงห้าชั่วโมง
นัดเที่ยงนัดเที่ยงเลทไว้ห้าชั่วโมงเองพี่พี่ต้องนัดแปดโมงถึงจะเจอเที่ยง
ถึงจะมาเที่ยง
เออว่ะ
แล้วนัดแปดโมงนะพี่
เดี๋ยวจะเอาเอา เค ที เอ็ม มาสืบด้วย เค ที เอ็ม คันลังเลคันละห้าแสนเขา
ผมรู้ละรอบหน้าพี่ต้องไอ้นี่เวลาอเมริกาไงแกไปรุ่นอเมริกาพี่นัดไปรุ่นเวลาไทยแกก็มาไม่ตรงเลยว่ะ
เออใช่ผมคนละเวลา
ลืมเปลี่ยนเวลาแอป
ใช่ลืมตั้งนาฬิกา
ผมก็ยังว่าอะไรวะทำไมแกบ่นแต่วะ
เออ
ไปต้องตั้งเวลาไทยนะเวลาไทย
ครับ
รอบที่แล้วไม่มีใครได้แผล
อันนี้มาตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าป่าเลย
รอบที่แล้วได้แผลแต่รอบนี้ไม่มี
พี่ลมมีผมเองด้วยอะไรวะเนี่ย
วีรบุรุษนักบิด
เจ็บเขาเลยแต่มันครับถือได้มาหาพี่ชายเนาะ
เปิดประสบการณ์ครับ
เวลเราจะอัพเวลขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อยรอบหน้าก็จะเวลสามอันนี้เวลสองอ่ะ
พี่จะไปจัดสวนต่อพักไง
จัดร้านต่อจัดร้านต่อ
ดิฟได้ไหมก็พักอ่ะ
ได้
ไปพี่เราไปเจอกันต่อที่ร้านผักครับ
Give me life, give me love.